ពីការផ្សាយរបស់ខ្ញុំបាទនៅក្នុងកម្មវិធីហុកសិបពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបញ្ហាត្រីទីឡាប់យ៉ានៅក្នុងប្រទេសថៃនោះ សង្កេតឃើញថាមហាជនមានការងឿងឆ្ងល់ខ្លាំងមែនទែនថាតើត្រីនេះមានគ្រោះថ្នាក់បែបណានោះ។ បាទ ដូច្នេះតាមរយៈកម្មវិធីដំណឹងសំខាន់ប្រចាំថ្ងៃរបស់កោះសន្តិភាព យើងមកស្រាយចម្ងល់មហាជនទាំងអស់គ្នា។ ត្រីទីឡាប់យ៉ាចង្ការខ្មៅ Black Chin ទីឡាប់យ៉ា
มาอีกแล้วครับ พิธีกรเจ้าเก่าเจ้าเดิมของสื่อมวลชนเขมรนะครับที่ครั้งก่อนก็บอกว่าโรงแรมเขมรดีที่สุดดีกว่าของวิไทยดีกว่าของเวียดนามนะครับ แล้วก็โดนคอมเมนต์ของชาวเขมรมาถล่มทลายเลยทีเดียว แล้วมาคราวนี้เขาก็มาประโคมข่าวอีกนะครับเขาบอกว่าปลาหมอคางดำนี่ที่กำลังอยู่ในระบาดในประเทศไทยเนี่ย ทำให้ประเทศไทยต้องประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับดูดูข่าวที่มันมันมันพูดออกมานะครับดู คือไอ้หมอเนี่ยเนี่ย มันตั้งใจที่พยายามจะสร้างข่าวปลอมนะครับประโคมข่าวเข้าไปให้มันเกินจริงนะครับโอเคแหละปลาหมอคางดำก็ระบาดจริงๆในประเทศไทย แต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน ไอ้หมอนี่มันก็เสริมโอ้ไม่อยากจะพูดเลย แต่คราวนี้ไอ้หมอนี่มันได้ใจคนเขมรนะครับมันได้ใจคนเขมรคนเขมรก็โอ้โหมาแบบมาคอมเมนต์แบบว่าคล้ายๆว่า เอ่อสมน้ำหน้าประเทศไทยว่างั้นเถอะนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า สวรรค์ลงโทษนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสมน้ำหน้านะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือผลจากการที่เคลมวัฒนธรรมของเขมร เทวดาเทพต่างๆได้ลงโทษไปแล้วนะครับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ไอ้ปลาหมอคางดำนี่คือเป็นปลาที่คนไทยนั้น ตัดแปลงพันธุกรรมมาจากปลานิลบ้างนะครับดูมันมั่วไปซั่วไปหมดเลยนะครับ แต่คอมเมนต์บางคอมเมนต์ของเขมรบางส่วนก็บอกว่า เขากลัวนะครับเขากลัวคนไทยจะนำปลาหมอคางดำนี่ไปปล่อยที่เขมรนะครับดูมันครับดูความคิดของมันดูความคิดของคนเขมรแต่ละคน โอ้โห คือเราไม่ได้มีความคิดชั่วๆแบบคุณนะครับแบบคนเขมรคิด เราคงจะไม่ปล่อยปลาพวกนี้ไปอย่างที่อื่นแน่นอนคือถ้าเราเจอเราก็กำจัดทิ้งนะครับ คือการกำจัดทิ้งของเราเนี่ยจะไปส่วนส่วนใหญ่นะครับจะเอาไปประกอบเป็นอาหารนะครับเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับเป็นปิ้งย่างอะไรปลาร้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่เราไม่ได้มี ความคิดที่แบบ แบบนั้นนะครับแบบที่จะว่าเอาปลานี่ไปปล่อยประเทศเพื่อนบ้านนะปลาไปปล่อยบ้านคนนี้ไปปล่อยเมืองคนนั้นเราไม่ทำแบบนั้นครับ คือเรามีสามัญสำนึกครับเรามีการศึกษาคนไทยมีการศึกษาเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนครับยกเว้นว่าพวกที่ ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษานะครับที่จะคิดแบบนั้นนะครับ คือผมเห็นคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์แล้วผมก็เดือดดาลนะครับผมก็เลยไม่อยากจะเอามาลงนะครับ ก็เลยไม่เอาคอมเมนต์เหล่านั้นมาลงแต่ผมพูดว่าแต่ผมจะบอกว่า คือการที่เป็นสื่อมวลชนนี่นะสื่อมวลชนระดับใหญ่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะ แบบ เสนอข่าวที่มันอะไรเป็นเป็นเป็นเท็จนะครับคือ คือมันเกินจริงเกินไปอะที่บอกว่าไทยจะประกาศประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ ไม่รู้มันไปหาข้อมูลมาจากไหนนะครับมันไปหาข้อมูลมาจากไหน แต่เพราะว่ามันก็คงจะหาข้อมูลจากสื่อของเขมรด้วยกันเองแหละนะครับ คือไอ้หมอเนี่ยเนี่ยไอ้นักข่าวนี่มันพูดซะยาวนะครับยาวมากนะเป็นแบบ ครึ่งชั่วโมงนะครับ คือผมก็เอาไอ้ Google แปลภาษาแปลเสียงมันพูดออกมา ก็จะใจความได้ประมาณนี้ประมาณว่าประเทศไทยประกาศภาวะฉุกเฉินนะครับ มันจะไปประกาศฉุกเฉินอะไรบ้าอะไรวะผมไม่รู้นะครับ โอ้โหคิดไปโน่นเลย งงจริงๆครับงงกับพวกนี้จริงๆ รู้สึกอเนจอนาถอเนจอนาถใจนะครับโดยเฉพาะคอมเมนต์ที่บอกว่าเราเนี่ยมันกลัวเราจะไปปล่อยที่ประเทศมัน ดูดูดูความคิดของมันนะครับ โอ้โห แย่นะครับแต่ส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าคอมเมนต์ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะโจมตีประเทศไทยคือส่วนน้ำหน้าแหละเกี่ยวกับปลาหมอคางดำนี่แหละ แต่บางคอมเมนต์เขาก็แบบมีการศึกษาหน่อยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นปลาที่อันตรายแบบมันทำลายระบบนิเวศอะไรประมาณนี้ก็บอกว่า ก็ขอให้ไทยนั้นกำจัดโดยเร็ว นะครับขอให้ขอให้กำจัดปลาชนิดนี้ออกไปโดยเร็ว บางคอมเมนต์เขาก็ให้กำลังใจนะครับคอมเมนต์ของคนเขมร อันนี้จะถือว่าคนมีการศึกษาหน่อยนะครับ